จะเป็นยังไงถ้าพวกเรากล้ามโตใน Murder Mystery 2
ฆาตกรจะกลัวพวกเราไหม
ไปรับชมกันเลย
ณเวลานี้พวกเราไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วนะเว้ย
เฮ้ย
ฝากบอกคนที่จะเป็นฆาตกรด้วยนะว่าถ้าอยากจะฆ่าฉันก็เข้ามาเลย
เข้ามาเลยพวกเราไม่กลัวสิ่งใด
เดี๋ยวพวกฉันนี่แหละจะเอากล้ามหน้าอกกระแทกมีดโชว์เลย
โอ้โห
โอ้
เข้ามาสิ
ย บอกเลยว่ากันมีดไม่พอนะกันกระสุนได้ด้วยนะโว้ย
โอ้โห
โอ้
นี่กล้ามหรือว่าชุดเกราะวะเนี่ย
ถ้าฉันได้เป็นตำรวจเดี๋ยวฉันจะยิงพวกนายก่อนเลยนะโชว์ความกันกระสุนไง
โอ้ยไม่ดีมั้งฉลาม
ว้าย
นายกลัวเจ้ากบอย่ากลัวสิพวกเรากล้ามอย่างใหญ่เลยนะเว้ย
งั้นฉันขอยิงหัวนายได้ไหม เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าในรอบแรกทุกคนครับใครจะเป็นฆาตกรใครจะเป็นคนดีใครจะเป็น sheriff นะแต่พวกเราที่แน่ๆคือเป็นนักกล้ามสุดหล่อเท่ตอนนี้
บอกเลยว่าสาวๆนี่มองแน่นอน
เป็นได้ทุกอย่างเว้ย ว่าแต่มีสาวๆสักคนหรือเปล่าเนี่ย
มีแต่กล้วยอะไรไม่รู้นี่ โอเคจะคือผู้บริสุทธิ์ในรอบแรกนักกล้ามบริสุทธิ์
ฉันก็บริสุทธิ์เหมือนกันนี่วิดพื้นโชว์
ฉันก็ได้เป็นกล้าม ฉันก็ได้เป็นกล้ามบริสุทธิ์เหมือนกัน
ไหนเนี่ยไหนลองโชว์ความแข็งแรงดูสิ
อาชา
โอ้
อาชา
ความแข็งแรงโอ
อาชา
้
กล้ามฉันสวยใช่ไหมเล่า
ไอ้กล้ามสวยสวยมากเลย
เอา
คือเห็นกล้ามนี่แยกส่วนเลยโคตรสวยเลย ฆาตกรคือผู้ชายผมขาวผู้ชายผมขาว
จะกบก็ไม่รอด
โดนไหน
จะเจอศพเอเลี่ยนแล้วไม่นะสุดยอดกาม
ฉลามในระวังคนผมขาวไว้นะเว้ย
โอ้โห
คนขาวคือฆาตกร
เข้าใจแล้วแต่ถ้าเจอคนผมขาวเนี่ยฉันจะวิ่งไปต่อยเลยนะเว้ย
โอ้โหหนีดีกว่านะ
เราสามารถหยิบปืนจากไอ้ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ไม่น่าจะได้นะมันจะขี้โกงกันไปนะถ้าหยิบได้เนี่ย
นั่นไงคนผมขาว
ระวังระวัง
ระวังตัวให้ดีดูหุ้ยถือมีดป่าอย่าบอกว่าตอนนี้ยังมีปืนก็ได้นะเพราะฆาตกรยืนเฝ้าไง
ใช่ปืนอยู่ข้างบนน่ะจะเกิบ
อ๋อ
เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยเป็นพลังกล้ามให้ฉันด้วย
ชนไปเลย
ไปเลย
ไปเลย
โอ้โห นักกล้ามดูสภาพดิทุกคนลงไปนอนด้านล่างเลยอะไรกันแน่โหออกจะแบบแต่งตัวสุดหล่อเท่แต่เป็นฆาตกรเฝ้าปืนอย่างนั้นเหรอไม่เท่เลยแหว่
ใช้ไม่ได้เลยผู้ชายคนนี้
ส่วนกล้วยคนนี้ทุกคนทำอะไรดีเจ้ากล้วยแฮะ
เฮ้ยเขาได้ปืนแล้วอ่ะ
อ้าวจะทำยังไงเจ้ากล้วยจะยิงหรือเปล่า
ยิงเลยยิงเลยเจ้ากล้วยยิงเลยสู้
นายมีปืนนะเว้ยยิงหน่อย
สู้ๆเลยโอ้โหไม่โดน
อ้าว
กล้วยถูกปอกแล้ว
ตอนนี้เหลือแค่2คนคือฆาตกรและก็นี่ทุกคนนี่เขาเริ่มเดินแล้วเว้ยเขาคงคิดว่าอยู่ต่อไปคงไม่ช่วยอะไรเอ้ยทำไมปืนมาอยู่นี่
โอ้ยเก็บปืนได้ เฮ้ยโย อ้า
โอ้ย
ว
อ้าว
เอาฆาตกรชนะเหรอเนี่ยนึกว่ายิงโดนซะอีกอ่ะ
ฉันก็นึกว่ายิงโดนเมื่อกี้
และฆาตกรทุกคนเป็นฝ่ายชนะไปในรอบแรกนะซึ่งโหไม่ชอบเลยพวกเฝ้าปืนเนี่ยนักกล้าไม่พอใจว่ะมาเที่ยวทะเลดีกว่า
ไม่พอใจสุดๆเลย
ว่าแต่กล้ามเราเห็นกันกระสุนหรือกันมีดได้เลย
อาจจะเป็นเพราะยังไม่ได้สักยันต์หรือเปล่าเอ๊ะ
<laughs> มันเกี่ยวด้วยเหรอเจ้าเกิบ
พวกนายต้องระวังตัวไว้เยอะๆเลยนะเพราะว่ามี FC ในแบบนี้แน่นอนว่าพอมี FC ก็เท่ากับว่าเราจะถูกเป็นเป้าเลขนะเว้ย
อย่างฉันเมื่อกี้ไงโดนคนแรกเลย
ใช่แม่เราเดินเลยเดินเลย
ได้เป็นกล้ามบริสุทธิ์อีกแล้วอ่ะ
บริสุทธิ์เหมือนกันนะ
ฉันก็บริสุทธิ์เหมือนกัน
ฉันอยากเป็นตำรวจกล้ามโตจังเลยแบบว่าโคตรเท่อ่ะ
โอ้หนีเลยหนีเลยจะขออยู่ปีกวิเวกไม่อยากอยู่กับใคร
อยู่กับฉันนะ
ไปไหน
ไป
เจ้ากล้วยเจ้ากล้วยเป็น
ไป
โอ้โห เดินมาแบบต่อหน้าเลยเอ้ย
อ้าว
เอ้ยเรียกกันเป็นตัวเขียวเลย
อะไรการฉันยิงไม่โดนแล้วเนี่ย
โอ้ยเล่นในเป็น sheriff เหรอ
ใช่ฉันเป็น sheriff
โอ้แล้วดูดิฆาตกรเฝ้าปืนอีกแล้วคุณผู้ชม
จะไปทำอะไรได้เลยเนี่ยพอเฝ้าปืนแบบเนี้ย
เราปล่อยให้เวลาหมดได้นะเว้ยเท่ากับว่าเราชนะเหมือนกันนะระหว่างนี้คือเก็บเหรียญเก็บอะไรเราไปเฝ้าไปเถอะฆาตกรจะไม่สนแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยเดินแรกเดินแรกจะกบเดินแรก ไประวัง
ไหนอยู่ตรงไหน
กลับไปเฝ้าปืนเหมือนเดิมแล้วอ่ะฆาตกร
โหดูแล้วก็โดนกันนะทุกคนปืนอยู่สูงขึ้นด้วย
โอ้โห
ว้าวมีทะลุ
ทำไมมีมาทะลุเนี่ยเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ยดูดิโอ้ยฆาตกรเดินแล้ว
ตะกบไม่รอดแล้ว
ไปเอาปืนไปเอาปืน
อ้าวปืนอยู่ไหนแล้วอ่ะ
มีคนได้ปืนแล้วตะกบ
คนไหนคนไหนมีปืนคนไหนมีปืน
น้องมะพร้าว
มนุษย์มะพร้าว
โอเคเดี๋ยวดูเลยน้ำมะพร้าวโชว์ฝีมือหน่อยสิ
อย่าตายนะ
โอ้โห ฉลามดูดิปืนโดนเฝ้าอีกแล้วเว้ย
โอ้โห
โอ้แย่แล้วฉลามหลบไป
เจ้าไปไหนไปหาออกกำลังกายดีกว่าไม่ต้องมาปืนแล้ว
เฮ้ย
ไป
โอ้ย
ตาย
เลย
รอดได้ไง
เลย
เฮ้ย
เก็บปืนไม่โดนเหรอ
ทำไมมันไม่เก็บอ่ะโอ้ได้แล้วได้แล้ว
โอ้โหตัวก็ตั้งใหญ่เก็บปืนไม่โดนยิงให้โดนนะยิงให้โดน
สู้ๆฉลามสู้ๆ
สู้เขาโอ้โหลงรูลงรูเลย
โอ้ยลงหลุม
ยิงเลยยิงเลยชอบแคบ
ดีแน่
ยิงยิง
วัด
ยิงเลยโอ้ไม่โดน
เอาไปโดนสิ
สู้
เอาสิฉลาม
ดีแน่
โอ้โห เชียร์จะแสบคอ
แล้วเหลือผู้ชายคนนี้อีกแล้ว
ถูกฟันกล้ามแฟบเลยอ่ะ
ตอนนี้คือเหลือผู้รอดชีวิต2คนนะทุกคนคนหนึ่งแอบอยู่ในซอกตรงไหนไม่รู้อีกคนหนึ่งก็เดินอยู่ตรงนี้และฆาตกรก็อยู่ด้านล่างกำลังปีนขึ้นมา
ไม่น่าเลยฉลาม
โอ้โดนแล้วอีกคนหนึ่งแสดงว่าเหลือคนนี้อีกแล้วทุกคนคนสุดท้ายนี่เอาล่ะมาดูซิว่าจะเป็นไงทุกคนจะรอดไหม
อ๋อเดินเป็นเพื่อนกันเลยโอ้โหว้าว
โดนอีก
ไอ้เขามองไม่เห็นกันหรือไงเนี่ย
นั่นสิ
โอ้หลบดีๆคุณผู้ชาย
อุ้ยสู้ๆนะดูเขาเดินชิวจังวะ
อย่าเรียกว่าเดินเลยลอยอ้าวหมดเวลา
อ้าวนั่ง
เอ้ย
แสดงว่าเราเป็นฝ่ายชนะสิอย่างเงี้ย
มีคนรอดหนึ่งเท่ากับรอดหมดนะ
โอ้สุดยอดเลยเอเลี่ยนนี่คือไร้ประโยชน์
แต่ฉันไม่รอด
กล้ามนูนสเปล่าที่แท้สูบลมนี่เอง
ไม่ได้เรื่องเลยนะฉลามนะ
ใช่ไม่ได้เรื่องเลยเว้ย
นายก็ยิงไม่โดนเหมือนกันเลยนะ
เดี๋ยวต่อไปขอเป็น sheriff ได้ไหมฉันอยากโชว์ฝีมือยิงโจรแน่
ขอแม่นๆนะจะเกิบ
ถ้าฉันเป็นนะฉันโชว์ให้ดูเลยว่าการยิงปืนนั้นมันเป็นยังไง
ฉันก็อยากเห็นเหมือนกัน
แม่เดี๋ยวเตรียมตัวดูได้เตรียมตัวได้เลยแต่พวกนายเราอย่าอยู่กับคน FC ดีกว่าเดี๋ยวเขาจะมาฆ่าเรา
รู้สึกไม่ปลอดภัยสุดๆเลย
ขอโทษด้วยนะเจ้ากบฉันได้เป็น sheriff มาในโอโชเลยเว้ย
อ้าว
เสียใจเดี๋ยวไว้รอบหน้าก็ได้นะทุกคน
ไปหาฉลามกันดีกว่าจะเกิบ
พวกนายถอยหลังมาก่อนเมื่อกี้จะเห็นหัวเจ้ากบแล้ว
ไอ้จะกบเพน
มาดิมาด
ฉันก็ว่าอยู่ทำไมเจ้ากบไม่ค่อยเสียใจที่ไม่ได้เป็น
ิ
sheriff
โอ้ยอะไรไอ้กล้วยโดนไปซะ
เจ้ากบอยู่ไหนเนี่ย
ฉันอยู่ที่ไหนหาใช่เจอสิ
ฉลามระแวงหมดแล้ว
นายอยู่ที่ไหน
ไม่บอกเอ้ยเจอเจ้ากบแล้ว
นี่ฟันเลยฉัน
นี่แน
ยิงให้โดนสิ
่
จะฆ่าคนอื่น
ฉลามเร็วๆเข้า
ฉันจะฆ่าคนอื่นก่อนที่จะฆ่านายนะฉลามนะ โดนเลย
ออกมาสิออกมาหาฉันเลยเจ้ากบแล้วนายก็จะถูกยิง
เจ็บอะไรไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียน
เหลือพวกนายสองคนแล้ว
โอ้ตัวเหรอนักกล้ามตัวแม่
คนหนึ่งถือมีดคนหนึ่งถือปืน
โอ้หวัดดีหวัดดี
เจอแล้ว
ไอ้โอ้โอ้โอ้
เอาแหละฉลามนายต้องโดนฉันนี่
นี่แน
ปามีดไปเลย
่
เอาให้ได้นะฉลามเอาให้ได้
ปามีดไปเลย
พระเจ้า
โอ้ยมีการเล็งมุมมีการเล็งมุม
เมื่อกี้เห็นแผลเจ้ากบทะลุ
เดี๋ยวฉันเดินอ้อมไปหานายดีกว่า
ไม่ต้องมาโม้เจ้าก็
<laughs> นายรู้ได้ไงวะ
นายขี้โกหก
โดนปาไปเลยโอ้โหไม่โดนนะ
โอ้ไม่โดนไม่โดน
ปาไปเลยโอ้ย
นี่แน่ทำไมยิงไม่โดนสักทีละเนี่ย
โอ้โหไม่โดนไม่โดนไม่โดน สองแสน โอ้ย ศึกอย่างมามัน อ้อมอีกทางหนึ่งเพื่อหาฉลาม
นี่แน่
สู้ไปต้องสู้
โอ้ยยังไม่โดนอีกแล้ว
ต้องสู้ตอนนี้แหละต้องสู้ตอนนี้แหละ เหยียบเลยกามพลาสติกกามพลาสติกเอ้ยเรื่องขอโทษที่ต้องฆ่านายเร็วนะเว้ยเพราะว่าจังหวะนั้นมันต้องฆ่าจริงว่ะ
ฉันเห็นนายฆาตกรรมอีกคนนึงฉันก็โดนเลย
จะไม่สามารถปล่อยนายไปได้นะโอ้คนเขาชุลมุนเลยสงสัยอยากสัมผัสกล้ามพวกเราเว้ย
ว่าแล้วคนนี้ก็มีกล้ามเหมือนเราด้วย
โอ้โหกล้ามปลอมโอ้ไม่ไหวไม่ไหว
กล้ามเหลี่ยมเชียว
ใช่เอาสีไประบายกล้ามทำไมเนี่ย
ของจริงต้องเป็นนูนๆเหมือนเราดีเนี่ยแบบนี้แหละแต่กล้ามของจริง
ไอ้พวกเราเนี่ยแหละสุขภาพดีทุกคนอยู่แล้ว
เออ มาในรอบนี้ทุกคนในด่านอะไรไง
โอ้ยด่านใหม่ว่ะ
ว่าด่านนี้ไม่เคยเห็นเลยด่านใหม่
โอ้
เฮ้ยนี่มันคือแบบโรงแรมใช่ไหมเนี่ย
ไหนลองดูอ๋อเป็นด่านนี้เอ้ยสวยมาก
โอ้ยด่านใหญ่มากๆเลย
เอ้ยออกไปเล่นน้ำกันเล
เอ
ย
อโอ้ยเล่นนายยืนเหมือนกำลังจะฆ่าตัวตายเลยว่ะตรงนั้นเนี่ย
เฮ้ยมีฆาตกร
ตรงไหน
คนไหนอ่ะ
ชุดดำชุดดำ
อ๋อชุดดำอ๋อชุดดำโน้นโอเคอ๋อชุดดำที่ตัวลอยที่ตัวลอย
อ๋อ
ดีแล้วพวกนาย
กำลังวิ่งเลยวิ่งเลยว่ายน้ำเอ๊ะเล่นขอไปอยู่ด้วยได้ไหม
นายก็ขึ้นมาสิจะกบเร็ว
นี่คือราคานี่เลยไอ้ด่านนี้โคตรกว้างอ่ะชอบอ่ะ
และขึ้นหลังคาอย่างง่ายเลย
เออฉลามได้อยู่ไหนวะ
ฉันดำน้ำอยู่ตรงศพคนเลย อาเจอ
เฮ้ยโอ้เฉียวหน้า
โอ้ยไม่ได้แล้ว
ว้า
โอ้
ทำไมยิงไม่โดนเนี่ย
อ้าวโอ้โหฉลามโดน
อ้าวฉลามตายโอ้โห
โอ้ my god
พอเป็นร่างกล้ามแล้วทำไมปืนมันยิงยากจังเลย
โอ้ยหรือว่านี่คือข้อเสียของนักกล้ามคือกล้ามมันบังปืนหรือเปล่าแฮะ
เล็งยากแน่นอน
โอ้แล้วดูดิเฝ้าปืนอีกแล้วอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะฆาตกรแบบนี้แน่
เออ
เจอ3 คนแล้วในที่เฝ้าปืนเนี่ย นี่ระหว่างนี้คือเก็บเงินอย่างเยอะอ่ะดูดิอุ้ย
โอ้ sheriff ได้ปืนแล้วเว้ย
ยิงเลย sheriff ยิงเลย เอ้ยยิงไปสู้ไปเลย
โอ้มังกรตาย
โอ้โห และเอเลี่ยนอยู่ข้างบนดูวิวอย่างสบายเลย
เออโอ้จะโดนแล้วจะโดนแล้ว
<laughs> โอ้มุมอับจะกบระวัง
โอ้ยเขาฆ่า sheriff ไปแล้วว่ะ
โอ้แย่ละ
นี่อะไรอะไรมาดีมาดีเออมาดีไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกมาดี
ไปโดนสิ
ให้เขาไปเอเลี่ยนแล้ว
เออ เล่นในระวังนะเว้ยเขาปาไปทางไหนเขาปาไปทางไหน
ไปโดนไปโดนโอ้โห งั้นจะกบนายก็ระวังนะ
เออกำลังระวังอยู่
ไอ้แปลปืนเลย
หยิบแป๊บปืนเลยแป๊บปืนเลย
ทันไหมเนี่ยโอ้ยหยิบปืนไม่โดน
โอ้ยหยิบไม่ได้ว่ะหยิบไม่ได้ว่ะ โอ้ยหยิบยากมาเลย
ไปนะครับ
ขอวิ่งเลย
โอ้กระโดดไปกบเลย
โอเค โอ้ยหยิบปืนยากมาเลยทุกคนหยิบปืนหน่อยปืนหน่อยโอเค
อีแล้ว โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเลยยังกบแล้ว
ว้าว ว้าวยิงเลย
เอ้ย
ยิง
เอ๊ะ
ยิงให้โดนนะเว้ย
กระโดดยิงในน้ำ
ยิงเลย โอ้ยยิงยากมากเลย
โอ้แย่ละ
เอเล่นในสารต่อฉันด้วยว่าถ้าฉันยิงไม่ตายอ่ะ
เฮ้ ยเวลาหมดแล้ว
เอ
เย
อเย่
เก่งมากเลยนะครับกบ
เป็นไงนะขี้ฟาวแล้วมันชนะไหมมาฮะฟาวแล้วมันชนะไหม
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
เออ
นี่มันก้อนอะไรเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ยในแบบนี้
โอ้ยังใหญ่เลย
เป็นผู้บริสุทธิ์
ฉันก็บริสุทธิ์
ฉันก็เหมือนกัน
อะไรมาทำไมมาทำไมเดินหนีเดินหนีเฮ้ยนี่ sheriff นี่อยู่ข้างเราเลย
โอ้ โหนักกล้าม3
โอ้
คน4 คน5 คน
อุ้ย
เฮ้ยระวังคนประชิดนายเยอะๆนะเว้ยเดี๋ยวถูกฆ่าไม่รู้ตัวนะ
ไอ้กล้วยแล้วมาเนี่ยหนีก่อนหนีก่อน
มันน่ากลัวเหลือเกินเนี่ยเชื่อใจใครไม่ได้เลยอ่ะ
ฆาตกรก็ไม่ออกมาด้วย
จริงไอ้หรือว่าฆาตกรเป็นหนึ่งในพวกเราแง่วช้าไปเนี่ยเอเลี่ยนมา
บอกมาเลยนะใครกันแน่ที่เป็นน่ะ
แต่ว่าฉลามอ่ะฉันยืนข้าง sheriff ฉันยังไม่กลัวเลยเนี่ยเอา
คนเยอะขนาดนี้จะกลัวอะไรล่ะ
ขอยืนด้วยขอยืนกัน
นั่นไงฉันว่าแล้ว
โอ้ ย
เฮ้ยเจ้ากบนี่แน
อะไรแล้ว
่ ว้าจ้า
ทำไมนายต้องมาไล่ฉันด้วย โอ้โหว่าแล้วถ้าเกิดว่าฆาตกรไม่ค่อยโผล่ตัวเร็วแบบนี้ต้องเป็นหนึ่งในพวกเรา
และเป็นฉลามด้วยนะ
เอเลี่ยนฝากเอาศพฉันไปทิ้งวัดด้วยนะ
ต้องทิ้งวัดด้วยอ่ะโอ้โห
โอ้ระวังนะไว้ระวัง
เดี๋ยวฉันฌาปนกิจให้นะจะเกิบ
ไว้เอเลี่ยนหลังไหน
ฉันเห็นแล้ว
วิ่งเลยโอ้โหติดกล้วยติดกล้วยเอากล้วยโดน
ไอ้ จะกล้วยโอ้
ว่าจ้า
โอ้
ไม่น่าเล่นกล้ามใหญ่เล
สมน้ำหน้า
ย
เพราะกล้ามใหญ่นี่คือโดนยิงได้ง่ายเหรอ
กลายเป็นเป้าสุดยิ่งใหญ่เลยอ่ะพอกล้ามใหญ่อ่ะ
เอาล่ะทุกคนนี่ฮีโร่ของเรากำจัดฆาตกรซึ่งหน้าหายไปไหนวะ <laughs> นายตัวอ้วนนายไปออกกำลังกายเถอะจะได้หุ่นดีแบบเรานะจะได้ไม่อ้วนแบนแบบนี้
ไม่เห็นหน้าเลย
โอเคเลยทุกคนฉันได้เป็นผู้บริสุทธิ์อีกแล้วอ่ะ
ฉันว่ารอบเนี้ยต้องเป็นหนึ่งในพวกเราอีกรอบแน่เลยอ่ะฉันขอไม่อยู่ใกล้เจ้ากบกับเอเลี่ยนละกันนะเว้ย
ไม่ฉลามถ้าเปอร์เซ็นต์คนที่จะเป็นน่ะชอบว่าเอเลี่ยนน่ะเป็นสุดเพราะเอเลี่ยนยังไม่เคยเป็นเลยป่ะ
ฉันเป็น sheriff ไปแล้วนะ
ฉันว่านายเป็นแน่นอนเลยรอบเนี่ย
ไม่ได้เป็น ไอ้เ
เอเลี่ยนเป็นเอเลี่ยนเป็น
แกตกใจด้วย
โอ้โห เอเลี่ยนนายเป็นเหรอ
นายเนียนเลยนะจะเกิบ
แน่
อ๋อฆ่าได้เยอะเลยดูดิโอ้โห
โอ้เจอ sheriff สวยๆ sheriff สวยๆ โอ้ปามีดปาเลย
ทำไมเสียงฟันมันรัวจังเลยเนี่ย
เฮ้ย มันทำไมจะฟันคนนึงแล้วเขาไม่ตายอ่ะ แน่
ไอ้
โอ้ย
เอา
โปรเหรอโปรหรือเปล่า
นี่นายฟันแบบ ปกติเสียงมีดดังนี่ก็ตายแล้วนะเนี่ย
ดูดีดูดีทุกคนมีดปักเอาเรียบร้อยเลยฉันตายแล้วแม่
เฮ้ยคนนี้โปอ่ะ
ผมเหลืองโปอ่ะผมเหลืองอ่ะฉันฆ่าเขาไม่ตาย
โอ้ผมเหลืองเป็นเทนเนี่ย
เล่นโปอ่ะเนี่ยขี้โกงเจ๊ง
ใช้ไม่ได้เลย
อะไรไม่สนุกเลยนะมีคนลาบอกเนี่ยดูดีมีคนบอกเบนเทน is pro มาทุกคนรอบนี้
รอบนี้เอเลี่ยนของจริงปะเนี่ย
ไม่
แบบนี้มันจะมีตรวจอยู่เอเลี่ยนทนายไม่ได้เป็นจริงในมาตรวจสิ
ได้เลยเดี๋ยวฉันไปแป๊บหนึ่ง
มาตรวจที่ธนาคารเลยขาลงขาลง
ให้นายมาหาฉันทำไมเอเลี่ยนฮะ
ฉันก็แค่มาหานายเฉยๆ
เออ
อุ้ยแวะค่าหรือเปล่าแวะค่าหรือเปล่า
เฮ้ยอย่าเดินมาคนเยอะอยู่นะแถวเนี้ย
หัวนี่ก็ตัวใหญ่
ถ้าคิดจะฆ่านายฉันฆ่าไปแล้ว
นี่มาตรวจดิมาตรวจดีเร็วฉลามมาตรวจเร็ว
ใช่ใช่เดี๋ยวรอเอเลี่ยนมาตรวจก่อนนะเจ้ากบไม่อยากอยู่ใกล้อ่ะ
นายเข้าไปตรวจก่อนเลยฉลาม
มาก่อนมาตรวจเลย อย่าเบี่ยงเบนอย่าเบี่ยงเบนมาตรวจเลยก็ให้หมดแหม
ว่าอยากตรวจฉันกันเหรอ
ฉันว่าแล้วฉลามเป็น
ไป
อยากตรวจฉันก็ตายไปเลย
เสียงจะไม่มีอยู่แล้วเนี่ย โหทำไมต้องเป็นฉันนะ
ฉันก็บอกอยู่ว่าให้เอเลี่ยนมาตรวจก็ให้ฉันตรวจอยู่นั่นแหละ
โอ้ย
เรียบร้อย
เนี่ยโปยิงโดนโปยิง
นายโดนโปรยิงอะเนี่ย
เดี๋ยวเป็นว่าทุกคนเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่ามีโปรแล้วไม่ค่อยอยากเล่นอีกแล้วมาพอแล้วดีกว่าเนาะ
ใช่ไม่จอยเลยไม่จ่อย
ใช
ในรอบนี้ผมเป็นผู้บริสุทธิ์ปิดท้ายมาคุณผู้ชม
ฉันก็บริสุทธิ์เหมือนกันนะ
ฉันก็บริสุทธิ์
นี่นายจะไม่ได้เป็นจริงเหรอฉันไม่ค่อยอยากเชื่อเลยอ่ะ
ก็ไม่ได้เป็นจริงๆเนี่ย
เล่นในตั้งแต่เล่นมาแล้วเล่นกี่รอบแล้วเนี่ย
นั่นดีนานมากเลยนะแต่ไม่ได้เป็นเลยสักตาเดียว
กินคุกกี้เลยทุกคนเพิ่มพลังกล้ามนะอะไรเนี่ยมาเบียดทำไมเนี่ย
ตัวก็ใหญ่เลย
และไม่มีฆาตกรโผล่มาด้วยโคตรน่าสงสัย
สงสัยใคร
ส่วนมากฆาตกรถ้าเป็นหนึ่งในพวกเรานี่จะมาช้าไปแน่แหละ
งั้นนายจะทำอะไรเอเลี่ยน
ไอ้เล่นเหมือนแบบกำลังจะฆ่าคนเลยอ่ะเมื่อกี้
ฉันมาดูเฉยๆ
แน่คนอะไรจะมาดูเห็นคนเดินได้จะเล่นแล้ว
นายอะไรเล่าฮะไม่ไหวแล้วโว้ย
โอ้โห
จะทำอะไรก็รู้ทันไปหมดพวกนายเนี่ย
ต้องคิด
ต่อไปนายก็ต้องเปิดเผยแบบฆ่าคนเร็วๆหน่อย
และคนมันเป็นอะไรมันชอบมากระโดดบังหน้าฉันเนี่ย
นี่ไง
เดี๋ยวระยะห่างก็ห่างอยู่นะโดนเหรอ
น่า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 ไปไหนฮะ
เอ๊ะแล้วเนี่ยเราฆ่าโปรดินะไม่สามารถฆ่าโปรได้หรอกดูดิ
ฉันจะฆ่ายังไงล่ะเนี่ย
ลองทำให้โปรหัวใจวายดูซิโดยการทำหน้าแบบหลอนๆเนี่ย
ฮัลโหลไอ้พี่วัน
เอ้ยโดน นั่นไงนั่นไงเห็นหัวเหลืองๆไหมขวา
อ้าว
เว้ย
ไม่โดนด้วยอ่ะ
อันนี้คือยิงแม่นหรือว่าอะไรเนี่ย
โปรยิงแมนด้วยประมาณเนี่ยคนเนี้ย